คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงพาเพลิน V ห้า นะ ไม่เสียเวลาดีกว่าตะกี้ลุงไปธุระมาตอนนี้ก็ สิบโมงจะครึ่งแล้วนะ เอาเป็นว่าเวลาของรักที่ทำเข้ามาพอดีเลยนะ นี่เมื่อตะกี้จัดกันไปกับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์มา แล้วก็ลุงตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวจะมาเล่นพินาต้าต่อนะ แต่ปัญหาคือลุงยังไม่ได้เอากำไรออกเลยนะ ยังอยู่เท่าเดิมเลย เก้าพันห้าร้อย บาท ไม่เป็นไร ประคับประคองทุนออกให้ได้พอ สี่พันห้าร้อย บาท มาขอเล่นแบบเดิมแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยว ลืม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะ ไม่ได้แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะ หน้าที่เล่นนะลุงย้ำตลอดเลยว่าเป็นของลุงหน้าที่ดูเป็นของพวกเรานะจ๊ะ มามาเล่นแบบเดิมเลยเบ็ดสามสิบ อ่าห้าสิบหมุนเทอร์โบไป อ่า เมื่อกี้มาจองกับแจ็คก็เล่นสูตรนี้เบ็ดสามเบ็ดสามสิบก่อน เทอร์โบไปแล้วเดี๋ยวก็เป็น bet สามสิบ auto เอ้ยธรรมดาไม่เปิดเทอร์โบก็จะเข้าฟรีข้างใน ถ้ามาเหมือนกับสองเกมแรกนะ แต่ถ้าไม่เหมือนก็ทางใครทางมันนะ แต่ลุงจะพยายามเอาทุนออกไปนะ อย่างน้อยๆถ้าเกิดผิดพลาดมาก็วันนี้กูไม่แพ้ วันนี้ต้องไม่แพ้ ท่องคำเดียว วันนี้ต้องไม่แพ้นะ เป้าอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะ จริงๆแม่งถ้าหนึ่งหมื่นเข้าตั้งแต่ตอนนี้ก็สวยนะ ผางตรงนี้สามร้อยสามบาทสวยจัด หนึ่งหมื่นอ่ะถึงไปแล้วแต่ไปต่อไง จังหวะนี้ว่างๆอยู่เล่นยาวๆไปร้อยแปดสิบ กายาบมาไว้สองพลิกไปต่อเคปั๊บไปต่อ เดี๋ยวคอยมาด่ากะโหลกกับตัวคูณนะ ชอบมาพร้อมกันเหลือเกินนะ ทำเป็นทะลึ่งไปเช้านี้สองเกมหลังเนี่ยเป็นเกมสายซื้อหมดเลยนะ ยังชนะอยู่เก่งเหมือนกันนะลุงวันนี้ ปกติเล่นเกมสายซื้อไม่ค่อยชนะหรอกหัวร้อนก่อน เหตุผลที่มีหัวร้อนอยู่ไม่กี่อย่างแม่งแดกกูไม่จ่ายเลยสุดท้ายกูซื้อแบบหน้ามืดแพ้ทุกที พอมีกำไรพอบงพอบวกมามั่งพอมีสตงสติเล่นไงถ้าแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ที่ขาดสติไอ้เหี้ยชิบหายชิบหายจริงๆมาปิดเทอร์โบสามสิบหมุน ไปเอา ห้าร้อยกลับมาสามสิบหมุนนี้ ทำงานมั่งเว้ย คูณลงมาแม่คูณสิบ คูณลงมา พลิกมาอยู่ติดมั่งไหมสักอันหนึ่ง ไอ้ยาไหนพลิกกูอยู่ไหนนี่ เออมาแล้วคูณสามได้ทำงานแล้วอย่างใครหยาบอยู่สวย แม่อีกสักนิดไม่ได้นะคูณสามมา สองแปดสามกลับมาเก้าพันหนึ่ง มาเมื่อกี้ bet สามสิบเข้าทั้งสองเกมเลยนะรอบนี้ยังไม่มาแต่ได้ลุ้น ปาบวายแถวสองเอ้ยสามไป คูณไม่มาพลิกไม่ติด พลิกร้อยห้าสิบเมตรลุงชอบเรียกนะ วายมาพลิกติดมาอยู่ปั๊บไม่เข้า ดูทรงแล้วเกมนี้น่าจะได้ซื้อกันนะวะถ้ายังมาเงียบๆแบบนี้นะ นี่มาสีเขียวลงไหมแม่สีเขียวไม่ลงคูณแปดเยอะแยะไป ยังไม่เห็นคูณกับกะโหลกทีนะยังไม่ได้ด่าคูณกับกะโหลกทีนะ แต่รอเหอะเดี๋ยวมีอยู่แล้ว คูณกับกะโหลกมาอยู่แล้ว นั่นไงไม่ทันขาดคำเยี่ยล่วงมาต่อหน้าต่อตาเลย อ่าเข้าเหอะสองเกมแรกเข้าอยู่เบ็ดสามสิบยังไม่เข้า วายแถวสอง เฮียไม่ติด พลิกมาเคปั๊บไปเออสี่สิบห้าขยับต่อไม่ขยับ เคปั๊บวายสอง เฮ้ กะโหลกมีใครได้คำนวณกับมันบ้างวะลุงก็เคยได้คำนวณนะแต่แม่งนานนานนานเหลือเกินของยากเลยที่จะได้คำนวณกะโหลก เขียวมาอุ้ยสีเขียวลงมาต่อแม่อยากได้สีเขียวคูณสาม เคปั๊บสิบห้าโอ้โหกูอยากได้รางวัลก้อนโตก่อนนี่ สักรอบอ่ะ อ้าว รอบนี้มาไม่เหมือนกับสองรอบแรกไว้ดูแปลกๆเว้ยนั้นขอเป็นไล่เบ็ดเลยละกันไปเบ็ดห้าสิบสามสิบ อ้าวไม่เหมือนสองเกมแรกเว้ยอันนี้คือ lucky time นะ เพิ่มอัตราการจ่ายก็จริงแต่ไม่ได้การันตีนะว่ามันจะแตกไม่แตก เกมแรกตามใจตัวเองเกมที่สองเห็นจากในกลุ่มเขาจ่ายอยู่เกมนี้มาตาม lucky time นะ มาคนละแนวคนละทางหมดเลยแต่ตอนนี้ลุ้น scatter ก่อนตัวนึงเข้าไหมไม่เข้าทีนะ คูณลงมาหนึ่งตัว ยางโอ้โห แดงไม่มีเลยเขียวก็ไม่ติด หืมคูณสิบ กดอะไรกูเปล่าวะไม่จ่ายเลยตอนนี้ ไม่จ่ายยังไม่เท่าไหร่เงียบด้วยคำนวณ เจ็ดพันเก้า หายไป สองพันหนึ่ง ละ โอ้โห คำนวณมาหน่อยดิ โอ้โห คูณลงมาหนึ่งตัว คูณสอง ยังไม่ติดอีก เกมนี้ถ้าเกิดโอกาสแตกนอกถามว่ามีไหมก็มีอยู่นะ เคยเจอบ่อยเหมือนกัน ตอนนี้บอกแล้วว่า ตอนนี้ลุ้นลุ้นว่าแอบหวังว่าจะมีแตกนงแตกนอกมั่งนะ กลับไปสัก แปดพัน ก่อนก็ยังดีนะ ตามได้ไม่เยอะมากนะ แต่ถ้าแบบนี้แม่งตามเยอะนะ ตามเยอะนี่เล่นยากนะ ไอ้ขอเปิดเทอร์โบมั่งรอบนี้ขอสามสิบหมุนเหมือนเดิมให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง bet ห้าสิบ ใส่เทอร์โบไป อัพ วาย สองมา พีคมา รางวัลก้อนโตต้องโผล่สักรอบนะ ถ้าเกิดจะให้อยู่รอดปลอดภัยกัน ถ้าไม่มีรางวัลก้อนโตนี่งานหยาบเลย บอกเลยว่างานหยาบ ปั๊บ วาย สอง พลิกมาโอ้โหทำไมไม่ยกสวน คูณแปดอยู่ข้างล่าง ไอ้ยาไม่ติด แม่งคูณกับคำนวณไม่ได้เชื่อมกันเลยตอนนี้ ตีเอมา ยัง ลูกรักจะเล่นกูแล้ว ลูกรักไอ้เหี้ยกูเห็นมาในลัคกี้ไทม์นี่กูโคตรดีใจเลยตะกี้ ตอนนี้ในหัวคิดในใจแม่งกูไม่น่าเหลือไปเห็นเลย ยังไม่จ่ายสักทีหนึ่ง เฮ้ยมาให้ถูกใจมั่งเว้ย ไม่ใช่มาให้ถูกแดกอย่างเดียวชิบหาย หัวร้อนละขอเล่น bet ร้อยสามสิบหมุนไป ไปนั่งลุ้นกันหน่อยดิเหี้ยกลับไปไปมามาบวกอยู่พันสามแล้วลงมาแล้ว เอาเว้ย bet สูงขยับหวังว่าจะมีการพลิกกลับมาได้นะ อือหือกะโหลกอีกแล้วขยันลงจริง <coughs> สีแดงมาเออดอกนี้สวยร้อยสิบ ขยับต่อมาแม่งไม่มีคูณ ไม่มีคูณโอ้โหกะโหลกอย่างเยอะ เฮ้ยม้าก็ยืนนิ่งเหลือเกินกูอยากเห็นตัวคูณขยับก่อนจะมีคำนวณว่ะ ผางสักตัวลงไหมลงไหม scatter ไม่ถึง จะกลับมาเท่าทุนไอ้เหี้ยบวกกำไร สามสี่พัน อยู่ตะกี้ ตอนนี้ลงมาแม่งกลับจะเป็นทุนอีกแล้ว คูณลงมาแล้วคูณสองแม่คูณลงมาอีก เขียวแม่เอ้ยไม่มีเพื่อนช่วยกันเลย กูจะชนะกี่โมงนี่ตามทุนแล้ว ลักกี้เล่นกูแล้วลักกี้เนโกลักกี้ไทม์ อาพลิกลงมาคูณสิบอยู่ข้างหลังแม่งจะถึงไหมอ่ะนั่น คูณก็ไปอยู่ไกลเหลือเกิน กลับมาห้าพันกลับมาตรงทุน มาพลิกนรกกันสองร้อยสามสิบหมุน แม่งเอ้ยหานรกเลยรอบนี้เขียวไม่มาคูณลงมาอีก แม่พลิกไม่ติดคูณลงมาอีกโอ้คูณขยันลงไว้แม่งแต่คำนวณไม่ติดมาเลยพลิกมายัง คูณต้องลงมาถ้าอยากรอดคูณต้องลงมา ถ้าคูณไม่ลงยังไงก็ไม่รอด คูณลงมาละแม่ไม่ติด เขียวไป โอ้คำนวณแม่งน้อยเกิน สองร้อยลงมา ไม่ติดอีกโอ้โหคูณลงมา มาแล้วคูณห้าลงมาแล้วพลิกเอามาก่อนลงมา อีกนิดแม่ไปไวเกินสองร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ติดคูณมาแต่มาไวไปไวเกิน แม่ไม่ไหล โอ้โห ไม่มาอุ้ยลุ้น scatter bet สองร้อยเอาดิ ผางหนึ่งไม่ติดหนึ่งสองสามไม่มีคำนวณนะต้องเข้าอย่างเดียว ต้องเข้าอย่างเดียว เออเรียบร้อยมา bet สองร้อยเอาไว้มีหวังไว้มีหวังมีหวังมีหวัง มีหวังแบบนี้รีบเลยรีบเลยไปเลยเข้าไปข้างในกันเลย ปั๊บหมุนแรกคำนวณไม่ติดสะสมคูณมาก่อน หมุนสองเออคูณสามมารอแล้วเขียวไปต่อเออเอาดิ แม่เป็นหมวกกันน็อกอีกคูณสามมา เอาเว้ยสามพันกว่าขยับกลับมาสี่พันแปดขยับมาขยับมาตอนนี้ไม่ขาดทุนละ ไม่ขาดทุนละโผล่กำไรมาหน่อยนึงแต่จะเท่าเดิมไหม ปั๊บ โอเคปั๊บคูณอย่างเยอะข้างบนนะข้างบนโอ้โหคูณไม่ออก อุ้ยลุ้นเว้ยลุ้นเว้ยคูณมาเขียวไปอยู่แม่ไม่มีคูณดอกนี้ไม่มีคูณ คูณลงมา คูณลงมาแม่ไปอยู่ไกลแปดหมุน เขียวติดอยู่เอาดิคูณไม่มีไว้แต่ว่าปึ๊บคูณลงมาลูกแดงเอ้ยเคปั๊บตัวหนึ่งติดไหม มาไหมเคปั๊บโอ้โหคูณสามลงแล้วลงแล้วดอกนี้ใส่เข้าไปอีกเอออีกสามพันกว่าบาท โอ้โหไอ้ลูกรักมึงเล่นใจกูไม่ดีเลยกว่าจะมาแต่ละทีนี่ทรมานชิบหาย โอ้ โอ้ยไอเลยค่ะนี้ เหนื่อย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 มาคูณลงมาต่อแต่ถ้าเหนื่อยแบบนี้ยังไงก็ยอม แหมอุ้ยคูณอย่างเยอะไม่ติดคำนวณ คูณอย่างเยอะแม่งคูณสอง มาอีกไหมเขียวเขียวลงไหมสักตัวหนึ่งแดงพลิกไม่ถึงโอ้โหคูณยี่สิบดอกนั้น สองหมุนอ่ะอย่ากำไรแม่งแต่เข้าเบ็ดสองร้อยนี่ใครก็หวังให้มันเยอะกว่านี้เว้ย แค่นี้มันยังไม่พอคูณลงมาเออโอ้โหดอกนี้จบเลยบันเทิงเริงลมโอ้โห คิดว่าวันนี้จะไม่รอดแล้วนะสามหมื่นกว่าโอ้โหดอกเดียวรู้เรื่อง ดอกเดียวรู้เรื่องสามหมื่นกับสามร้อยยี่สิบบาทเลิกวันนี้กูไม่เล่นแล้วโอ้โหมาอีกอย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งจบคูณสิบใส่มาอีก แปดพัน ใส่มาอีก แปดพัน เอาดิครึ่งแสนไปรอบนี้ประเดิมต้นเดือนแบบนี้มันต้องจัดหนัก มันต้องจัดหนักบางบางบางอยู่ไหนบางนูลูนกู เออสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยไอ้ลูกรักกับทุนแปดเก้าพันนี่แหละเออ โอ้โหวันนี้จับสามเกมเข้าสามเกมเลยแล้วมาถูกเวลาซะด้วย มาตอนเบ็ดสองร้อยนะแม่งตอนแรกกล่าวว่าทิ้งทวนถ้าแพ้ก็คือแพ้วันนี้เลิกไปก่อนจะไปทำอย่างอื่นต่อ เออ มาแปดหมุนสุดท้ายจบยังไงก็ได้ กำไรหมดแล้วไม่ไปต่อไม่ไปต่อพักก่อนเจ็บคอเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหัวใจเต้นเร็วเลยตอนนี้ อุ้ยลุ้น scatter อีกเอาอีกสักรอบไหมขออีกตัวหนึ่งโอ้โหพลิกมาตรงนี้ห้าร้อยแปดสิบเขียวมาต่อดูโอ้โหเวลามึงจ่ายเวลามึงจ่ายมึงไม่เกรงใจคนข้างหลังเลย ให้คนอื่นมั่งเว้ยเออเอาดิกูอะสายแบ่งปันเว้ย สามหมุน เขียวแดงมา โอ้โหมึงคูณลงมาตัวหนึ่งพลิกสิบแปดเม็ดไม่ติด เออเหนื่อยสุดท้าย เหนื่อยเหนื่อยขอบคุณลัคกี้ไทม์รอบผู้พันก๊อปรอบแรกวันนี้ด้วยนะ โอ้โหจับสามเกมวันนี้แตกหมดเลยเกมที่สองอาจจะไม่เยอะไม่ดุไม่เดือดนะแต่ไม่ใช่ปัญหามาเกมนี้อ่ะหายห่วงเลยต้นเดือนแบบนี้มาเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวปลายเดือนมึงจะแดกจะอะไรก็ได้เก็บเก็บช่วงต้นเดือนนี่แหละเออโอเคเอาตามนี้กันนะใครอยากจะมีกลุ่มหรือชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะวันนี้ไปละเหนื่อยชิบหายกว่าจะมา